สวัสดีครับ ผมกบนาครับ มื้อนี้วันที่หกครับ ผมกสิมาบอกเลขกับทุกคนครับ ผมได้เลขมาแล้ว ก็เลยสิมาบอกเลขตัวเนี่ยให้ทุกคนได้ ได้ฟังแล้วก็ลองจดไว้ครับ เพราะว่าเลข ที่ว่าผมกำลังจะบอกเนี่ย เพิ่นเคยบอกแล้วมันออกสามตัวตรงครับ ของงวดเดือนกุมภา ที่ผ่านมา ซึ่งงวดนั้นเพิ่นบอกมันออกสามตัวเลย งวดนี้ เพิ่นบอกผมเมื่อคืนนี่ครับ หลายงวดแล้วที่ว่าเพิ่นบ่บอก แต่ว่าเพิ่นมาบอกเมื่อคืนเนี่ย ผมก็เลยสิเอาตัวเลขตัวนี้ มาให้ทุกคนได้ฟังลองพิจารณามั้งครับ แล้วก็ลองจดไว้ เอาไว้เป็นแนวทางครับ เอาไว้เปรียบเทียบก็ได้ เพิ่นบอกเลขผมมาเมื่อคืนเนี่ยสามตัว ผมก็เลยแปลกใจว่าเอ้า บ่บ่บอกมาหลายงวดแล้ว แต่ว่างวดนี้มาบอกอีก ผมก็เลย ว่าคิดว่าสิบอกให้ทุกคนฟังดีบ่ แต่ลองคิดไปคิดมา เพิ่นเคยบอกสามตัวแล้วมันมันเคยออก บ่แน่ครับ มันอาจจะออกอีกก็ได้ แต่ว่าความแปลกมันอยู่ตรงที่ว่า เลขที่เพิ่นเคยบอกของเดือนกุมภาพันธ์น่ะ มันเป็นเลขตัวนี้ งวดนี้ มื้อคืนนี่วันที่ห้าเพิ่นก็บอกเลขตัวนี้กับผม ผมก็เลยงง หรือว่ามันจะออก อีหลีบ่ แต่ว่ามันเปลี่ยนแค่เลข เลขหลักร้อยครับ หลายคนฟังแล้วก็อยากรู้ตัวเลขแล้ว ผมก็สิบอกให้ครับเด้อ เพิ่นบอกผมเมื่อคืนนี่วันที่ห้าเลขสามตัว เพิ่นบอกว่า ซื้อเอาเด้อตัวละหมื่น <laughs> งวดที่แล้วเพิ่นก็บอกจังซี่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้ซื้อเพราะว่านั่นดอก ผมซื้อบ่หลาย แต่มันออกอีหลี งวดนี้เพิ่นก็บอกเลยผมผมจอดรถได้ปุ๊บนะ ซื้อเอาเด้อตัวละหมื่น ตัวนี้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  ผมก็เลยอยากหัวเลขพี่บ่ายยังสิมาออกตัวเก่า เออ เลขครับ สามตัวตรงๆเลย งวดนี้เพิ่นบอกให้ผมซื้อตัวละหมื่นเลขที่เพิ่นบอก คือ สี่ เก้า เจ็ด และ สี่ เก้า แปด สองหางครับ หลานผมเนี่ยเพิ่นจะบอกเลขสองหางเสมอ แต่ว่ามันเป็นเลขใกล้เคียงกันเลขเลี่ยง งวดนั้นเพิ่นบอกห้าเก้าเจ็ดกับห้าเก้าสอง งวดนั้นเพิ่นบอกเด้อครับเด้อเพิ่นบอกห้าเก้าเจ็ดกับห้าเก้าสอง มันออกห้าเก้าเจ็ด ถ้าจะถ้าจำบ่ผิดเด้แต่ทีเนี่ยคือมันออกห้าเก้าเจ็ดแต่ว่า บ่แน่ใจว่าเลขหลักร้อยเป็นเลขหยัง หรือว่าอาจจะเป็นสองเก้าเจ็ดบ่แน่นะแต่ว่ามันออกครับ เออแต่ว่างวดนี้เพิ่นบอกตัวเก่าอ่ะ สี่เก้าเจ็ดแล้วก็สี่เก้าแปดครับ เลขพี่บ่ายังสิมาออกตัวเก่าว่าซั่น อืมแต่ว่ามันก็บังเอิญตรงตรงกับเลขที่ว่าผมซื้องวดที่แล้วนะ ที่ว่าผมซื้อเก้าเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ด ผมซื้องวดงวดที่แล้วเลขตัวเนี้ยผมซื้อหลายเติบอยู่แต่ว่ามันบ่มาแต่งวดนี้เพิ่นมาบอกเลขตัวนี้กับผมอีก ผมก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาบอกกับทุกๆคนครับเผื่อมันจะมา ซื้อแล้วบ่ซื้อเนี่ยมันก็อีกเรื่องนึง แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยเขาบอกให้ผมซื้อผมก็จะซื้อไปอยู่แต่ว่าอาจจะซื้อบ่หลาย
เริ่มต้นสอง
ทุกทุกคนเนี่ยอย่าไปซื้อคือผมเด้ออย่าซื้อคือผมผมบอกเลยว่า ซื้อลอตเตอรี่ครับ สี่เก้าเจ็ดจักใบหนึ่งสี่เก้าแปดจักใบหนึ่งแต่ ก็อย่าลืมครับ เลขทุกเลขเนี่ยมันตีลังกาไปมาเด้โดยเฉพาะเลขเก้ากับเลขหกจังซี่นะ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดจังซี่นะ อาจจะเป็นสี่หกหนึ่ง สี่หกเจ็ด หรือสี่หกแปด อย่าลืมครับ แต่ที่ผ่านมาเพิ่นบอกผมเนี่ยมันออกตรงๆเลยเด้ มันออกตรงๆโดยที่ว่าบ่ต้องกลับแต่เฮาก็กันไว้ครับไปกลับในบางก็ดีเผื่อมันสิมากลับ ผมจะซื้ออยู่ครับ มันผมก็จะซื้อในระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเลขมักและก็เป็นเลขตรงกันกับที่ว่าหลานเพิ่นบอกให้ผมซื้อ ผมก็จะลองเสี่ยงโชคครับมาฮอดบ้านผม มาจากวัดแล้วปึ๊บมื้อคืนเนี่ยเพิ่นก็บอกผมเลยซื้อเอาเด้อตัวละหมื่นตัวละหมื่นนะ <laughs> บ่ถามบ่ว่ามีเงินบ่นะ ผมก็จะซื้ออยู่ครับซื้อบ่หลาย ซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อตัวละหมื่นตัวละหมื่น ต่อ จีเก้าเจ็ดชีเก้าเจ็ดชีเก้าแปดชีเก้าแปดนะ <laughs> ผมก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้มาบอกทุกคนนะครับ สองหางครับเลขสามตัวสองหางแต่ถ้าจะไปกลับก็ลองไป ไปกลับเอาก็ได้ครับแต่ถ้ากลับไปกลับมาบางทีมันก็หลาย แต่ถ้าผมบางทีมันก็ย่านออกมาตกกลับใช่นะ สี่เก้าเจ็ดกับสี่เก้าแปดถ้ากลับมันก็จะเป็นสี่ หกเจ็ด สี่หกแปดหรือจะเป็นสี่หกหนึ่งก็ได้แต่สี่หกหนึ่งนี่มันก็ต้องกังวลที่แล้วได้ที่ว่าซื้อหลายแฮง มันบ่มา มันมีมาครับ แต่ถามว่าผมมักบ่ ผมมักนะ ก็ยอมรับผมมักแหละผมก็เลยเอามาบอกให้ทุกคนได้ฟังเนี่ย <laughs> แต่ถ้าผมบ่มักผมก็คือสิบ่เอามาเล่า <laughs> ก็จะซื้ออยู่ครับ ซื้อทิมๆไว้ มาเพิ่นออก บอกแล้วบ่ซื้อเนี่ย ก็สิเป็นจังไดอยู่ซื้อหน่อยซื้อหลายก็ซื้อไว้ครับเพิ่นก็ตั้งใจมาบอก เพื่อได้ค่าขนม ให้หลานหน่อย งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคมหกห้าครับ ผมขอย้ำอีกรอบนึงครับว่าเลขนี่เพิ่นเคยบอกเดือนกุมภาแล้วมันออก ตรงๆเลยสามตัว งวดนี้ เพิ่นมาบอกเลขเหมือนกับเลขตัวเก่าหรือว่ามันจะมาเลขตัวนี้จริงๆ ผมกับบ่ฮู้กันแต่ว่าแต่ว่าด้นๆแล้วครับด้นแล้วที่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกแต่เพิ่นเพิ่งมาบอกงวดนี้ ของหลายๆเดือนเนี่ย สี่เก้าเจ็ดกับสี่เก้าแปดครับเอ้ยเกือบลืม เกือบลืมบางคนฟังตั้งแต่พุ่น อาจจะชอบฟังอะไรก็ได้พอได้ที่ฟังอยู่ตอนนี้ เพิ่นบ่ได้บอกแค่เลขสามตัว โอ้ยเกือบลืม เพิ่นบอก เลขสองตัวมานำครับ ผมบอกเลยครับเลขพี่บ่า เลขพี่บ่าดิ เลขสามตัวกับพี่บ่าแล้วยังจะมาอีกตัวเก่าเลขสองตัวยิ่งเลขพี่บ่าอีก เลขสองตัวเพิ่นบอกว่าให้ผมซื้อนำให้ซื้อนำเด้อซื้อนำเด้อ เลข สองศูนย์ สองศูนย์ครับ เพิ่นบอกสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าแปดแล้วก็สองศูนย์ เกือบลืมครับ เกือบลืมจริงๆเกือบลืม กะมีตรงนี้ครับ เลขที่ว่าหลาน ชายหน่อยเพิ่นบอกผมมา ผมก็เลยอยากสิบอกต่อกับทุกคนครับว่า อย่ามันออก อย่ามันออกก็เลยมาบอกครับ แต่สำหรับใครที่ที่บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าผมก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเอาไว้พิจารณาอะไรก็ไว้เพื่อเปรียบเทียบแต่สำหรับผมผมก็อาจจะซื้อไว้อยู่ครับซื้อลอตเตอรี่ไว้นำ นะครับซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้มา เลขมันอาจจะมาสามตัวก็ได้ ย้ำอีกรอบนึงครับเลขที่เพิ่นบอกเมื่อคืนคือสี่เก้าเจ็ดกับสี่เก้าแปดแล้วก็สองศูนย์ สองศูนย์ ส่วน จะออกหรือบ่ออกนะผมก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าที่ผ่านมาเพิ่นเคยบอกแล้วมันออก ผมก็เลยสิมาบอกต่อครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังครับเอาไว้เป็นแนวทาง ให้ทุกคนไปพิจารณาครับ แต่ว่าผมก็ตังงิดตังงิดอยู่เลขอิหยังมันสิมาตัวเก่าบ่ หรือสิมาเลขต่ำๆบ่ สองศูนย์ศูนย์สองถึงบ่ แต่สำหรับผมนะ สองศูนย์ผมมักบ่ บ่ก็บ่ปานใดครับ ผมมัก สองห้าสองหกสองเก้าไปพุ่นแล้ว <laughs> มันงามนะเลขมันงามครับเลขมันงามมันเป็นตามานะสองศูนย์เลขพี่บ่ายังสิมาเลขจังซี่ ศูนย์เก้าก็ออกแล้วเนาะครับเนาะหรืออาจจะมาศูนย์สองสองศูนย์ก็ได้แต่สำหรับผมเนาะผมผมมักสองห้าสองหกสองเจ็ดสองเก้าไปสุดแล้ว บอกไปเรื่อยๆครับ แต่สรุปครับ ย้ำอีกหนึ่งรอบครับเลขหลานชายน้อยที่ว่าเพิ่นบอกผมเนาะ สามตัวสองหางคือสี่เก้าเจ็ดกับสี่เก้าแปดแล้วก็สองศูนย์ครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าก็ นำเสนอทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนำเสนอให้ทุกคนเบิ่ง ไว้เพื่อลุ้นซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับมาได้โชค บ่ได้บอกให้ทุกคนซื้อนะครับแต่ว่าอยากนำเสนอตัวเลขตัวนี้มาหามันมา กับบ่ฮู้ได้ว่าเลขจะออกหรือบ่ออกแต่ก็อยากมาบอก เป็นแนวทางซื่อๆครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามรับชม ให้ทุกคนมันๆครับงวดนี้ถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวหรือสองตัว หรือรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับจะได้มีเงินมีทองใส่ ขอบคุณหลายๆครับ